คุณผู้ชมครับ เมื่อวานนี้นะครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราสามารถเอาชนะทีมเชียงรายยูไนเต็ดมาได้2-1 ส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นจากกองเชียร์ที่เข้ามาให้กำลังใจหนาตาพอสมควรนะครับในเกมเมื่อวันเสาร์ที่ 19 เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งเมืองทองทีวีของเราเองได้มีโอกาสสัมภาษณ์เจโบทรอยนะฮะซึ่งครั้งนี้คุณหมอโต้งคุณหมอ pornthep mamanee แพทย์ประจำสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดรวมไปถึงโรงพยาบาลกรุงเทพและเป็นผู้บริหารของศูนย์บัสแซมนะครับคุณหมอโต้งช่วยนะฮะเป็นล่ามในการสื่อภาษากับเจโบทรอยเดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของเจโบกันครับ
Well, Jay, this is one of the game which is quite tough, right? Yeah.
Yeah.
How do you feel about this game?
I'm very happy we won again. A very tough game. It was a difficult game because we had break in Songkhla, and we lost the rhythm a little bit, but now we get a very good win today, and hopefully we can keep going.
ก็เขาดีใจมากวันนี้ก็เป็นแมตช์ที่ค่อนข้างหนักเหมือนกัน แล้วก็ตั้งแต่แมตช์สงขลามาละแล้วก็โมเมนตัมก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วคราวนี้ก็ถือว่าเขาก็ดีใจอ่ะที่เราชนะแล้วก็เราก็จะชนะต่อไปเรื่อยๆ
รู้สึกว่าเขายิงมา 3 ประตูแล้วเริ่มได้ใจกองเชียร์ข้างหลังแบบหนาแน่นมากมีส่งเสียงเชียร์เขาตลอดเวลาตรงนี้เขาสัมผัสได้นะ
Well, you can hear, right? The crowd was like call you like J-Bo, J-Bo all the time. This is your third score, right? Which is kind of like winning decision match, right?
Yeah.
How do you feel?
I feel very happy. I love the fans. It is always a great atmosphere in the stadium, and when we play away, it's a great atmosphere. I'm very happy to be winning at home. I would like to thank all the fans for their support, and I'm sure the team feel the same way.
ก็ขอขอบคุณมากเขารู้สึกดีนะฮะ แล้วก็ดีใจที่ชนะแล้วก็ในบ้านด้วยนะฮะ แล้วก็เขาก็รู้สึกดีดีมากๆด้วย แล้วก็ขอบคุณกองเชียร์ที่support เขานะฮะ แล้วก็ทุกคนในทีมก็คงจะรู้สึกเหมือนเช่นเดียวกับเขาเหมือนกัน
สุดท้ายครับพี่โต้งยังมีกองเชียร์ SCG ที่ยังไม่เข้ามาในสนามอีกเยอะเลยอยากเชิญชวนเขายังไงอะครับ
Well, Jay, we have a lot of like our supporter, which is cannot come in, join our real atmosphere of the game.
Yes, yes,
Would you like to
yes,
call them like come on, just come to cheer us?
yes, yes. Obviously, I understand there is not everybody can come to the stadium, but they can interact with me on my Facebook page
Yeah.
and my Twitter and my Instagram. I love speaking to the fans, and whenever possible, I will take time out and spend time with fans. So I'm very happy to be a part of the Muangthong family.
ก็เขาก็รู้ว่ามีหลายคนแต่ว่าแฟนก็ยังติดต่อกันทาง Facebook หรือ Twitter ของเขานะฮะแล้วก็เขาก็ดีใจที่มาเป็น part ของเมืองทอง Family อย่างเงี้ยแหละแล้วก็บางทีเวลาว่างๆเขาอาจจะอยากจะไปพบแฟนแฟนที่เป็นแฟนคลับของเจด้วยนะเขาก็อยากจะหาเวลาไปเหมือนกัน
แม่ไหนๆคุณหมอโต้งอาสามาแปลให้เราสักขนาดนี้ก็ต้องมาอัปเดตในเรื่องราวของนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บหลายต่อหลายคนหน่อยนะฮะรู้สึกว่าฤดูกาลนี้นักเตะกิเลนผยองของเราใช้บริการศูนย์บาแซมเนี่ยมากมายเลยล่ะครับไล่มาตั้งแต่ตองกวินพี่ตาลวิษณุศักดิ์แก้วเรืองเซนเตอร์พี่เอสไพโรโสคัมเจบรจอยเองเนี่ยก็วนๆไปๆมาๆกับที่โรงพยาบาลกรุงเทพประจำด้วยเช่นกันรวมไปถึง2นักเตะพี่น้องนะครับวุฒิชัยทาทองและก็ชัยนรงค์ทาทองวุฒิชัยทาทองนะกลับมามีชื่อเป็นตัวสำรองแล้วนะครับส่วนบี้ชัยนรงค์ทาทองหลังจากที่ไปเจาะเอากระดูกออกจากข้อเท้ามานะฮะตอนนี้ก็กลับมาวิ่งได้แล้วล่ะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เป็นผลงานของโรงพยาบาลกรุงเทพศูนย์บาแซมทั้งนั้นแหละครับ
ที่ผ่านมานักเตะ SCG เมืองทองยูไนเต็ดไปบาเซิมเยอะมากเลยละครับ รักษา ไม่หวาดไม่ไหวว่าจะเป็นไพโรจน์โสคำ ตองกวิน ตาลวิษณุศักดิ์ บี้ชัยนรงค์ก๊อฟวุฒิชัยทาทอง เป็นยังไงบ้างครับ งานชุกเลยฮะพี่โต้ง
คือตอนนี้ก็เข้าใจนะว่า pre-season ตั้งแต่ pre-season แหละ แล้วก็ต้นฤดูกาลเราก็เตรียมใจไว้อยู่แล้ว ว่ามันก็ต้องมีการบาดเจ็บ ที่เราคาดหวังได้อะครับ แต่ก็แต่ละคนเราก็ค่อยๆทยอยทยอยส่งคืนให้ ตอนนี้เจ้าส่งคืนเจ้าก๊อฟมาละคนหนึ่งนะก็ก๊อฟได้คนหนึ่งละ แล้วก็ตาลได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ตามมาติดๆก็คงจะเป็น ตะบี้ นะเจ้าบี้นะครับ คนอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไร ส่วนเจ้าตองก็บาดเจ็บจนชินแล้วเรียบร้อยแล้วฮะก็ อาทิตย์เดียวเรียบร้อยเอ็นขาดไม่ใช่ปัญหา
ก็สตาฟโค้ชเองยังโหเซอร์ไพรส์มากอย่างบางคนเขาคิดว่านานกว่านั้น แน่นอนอย่างก๊อฟอย่างบี้อ่ะบี้ล่าสุดกลับมาวิ่งกันละฮะทุกคนยังบอกเฮ้ยทำไมเร็วอย่างเงี้ยเนื่องจากระเบียบวินัยของตัวเขาเองด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็เด็กๆทุกคนนะผมมีหน่วย ทีมงานหน่วยเช็คชื่อสั่งให้ไปทุกวันก็คือต้องไปทุกวันนะครับแล้วก็ถึงแม้จะผ่าตัด ยังไงก็ตามเนี่ยหลังจากผ่าตัดเนี่ยสำคัญมากเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการร่วมกันเพราะเราเป็นมืออาชีพนักฟุตบอลก็ไม่ใช่เป็นทรัพย์สินของทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเขาต้องมีระเบียบวินัยของเขาด้วยนะครับก็หน่วยเช็คชื่ออยู่ไม่มีใครกล้าเบี้ยวสักคน
แต่เขาบอกว่าทีมจะเป็นแชมป์ไม่เป็นแชมป์ส่วนสำคัญก็คือการบาดเจ็บของนักเตะถ้าบาดเจ็บน้อยนั่นคือมีโอกาสที่จะป้องกันแชมป์หรือรักษาแชมป์ได้ก็เช่นเดียวกันนักเตะของเราก็ฝากชีวิตไว้กับโรงพยาบาลกรุงเทพแล้วก็บาเซมนะฮะ
ฮะแน่นอนแน่นอนก็จะดูแลกันต่อไปอย่างนี้แหละนะฮะเพราะเราเป็น ซึ่งกันและกันอยู่แล้ว
พี่โต้งคือพร้อม24 ชั่วโมงถ้าเจ็บ
ก็ประมาณนั้นแต่อาจจะขอไปพักผ่อนบ้างนิดหน่อย
ครับพี่โต้งขอบคุณมากครับพี่
และนอกจากนั้นนะครับเมืองทองทีวีของเรายังได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้บริหารของ SCG นะครับคุณปราโมทนะฮะซึ่งจากสถิติที่ผ่านมาถ้าเกิดคุณปราโมทเข้ามาชมเกมในสนาม SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราแล้วส่วนใหญ่แล้วนักเตะของเราก็จะคว้าชัยชนะได้ในเกมในบ้านเสมอๆเลยล่ะครับ
ก่อนสงกรานต์อยู่อันดับที่1ครับวันนี้มีโจทย์ต้องชนะและต้องรักษาอันดับให้ได้นะฮะเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศในวันนี้ครับพี่โมด
วันนี้เราทำได้แล้วครับ เรายังคงเป็นจ่าฝูงต่อเนื่องนะครับ เกมวันนี้สนุกสนานมากครับ แล้วก็มีลุ้นนะครับ เราก็ยังตั้งมั่นนะที่จะมุ่งสู่เส้นชัยที่เราจะเป็นจ่าฝูงไปตลอดนะครับ แต่ยังไงก็ตามก็อยากจะเชิญชวนนะครับ เพื่อนๆนะฮะเข้ามาร่วมเป็นกำลังใจเชียร์ให้กับทีมงานของเรานะครับ ทีมฟุตบอลของเรานะครับ ที่ดีวันดีคืนนะครับ อย่าลืมนะครับ แมตช์ต่อไปก็สำคัญทุกแมตช์สำคัญทั้งนั้นนะครับ และเราต้องการแรงใจทุกคนจากชาว SCG ที่เข้ามาร่วมตลอดนะครับ
ใช่ครับอย่างนักเตะเองจะบอกว่าอยากได้บรรยากาศสนามเหมือนวันที่เจอ BANGKOK กลาสวันนั้นคนเต็มทุกความจุไม่มีที่นั่งเลยฮะก็เช่นกันใช่ไหมครับเราก็อยากเห็นบรรยากาศแบบนี้ในทุกๆเกมที่เราเตะในบ้านที่ SCG Stadium ใช่ไหมครับพี่โมด
ใช่ครับ เราอยากจะเห็นความหนาแน่นนะครับกำลังใจทุกๆคนเสียงเชียร์กระหึ่มนะครับ แล้วก็บรรยากาศที่เร้าใจนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อพวกเราทุกคนมาร่วมกันนะฮะร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ
ครับผมวันนี้เราคว้า3คะแนนได้ยังนำเป็นจ่าฝูงก็หวังว่าจะยาวๆจนถึงแชมป์นะฮะ
ครับครับหวังว่าเราจะไปสู่จุดหมายกลับมาเป็นแชมป์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
และนอกจากนั้นนะครับผมจะพาไปพูดคุยกับพี่ยศคดพลชมชื่นนะฮะ3เกมที่ผ่านมาหลังจากการทำงานร่วมกันระหว่างพี่ยศพี่ใหม่สันติชัยเผือกแล้วก็โค้ชดาเรนนะครับทำให้กิเลนผยองของเราคว้า3คะแนนมาได้ติดต่อกันครับ
เชียงรายยังเป็นบอลมีทรง แล้วก็วันนี้เห็นว่าเขาทำการบ้านมาดีแล้ว รับแน่นเชียร์เป็นยังไงบ้างครับพี่ยศวันนี้เกมนี้
ก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าเราได้ประตูแรกตรงช่วงท้ายเกมนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เราผ่อนคลายนะครับ แต่พอเริ่มมานี่เราโดนจริงๆนะครับ ด้วยความเร็ว ลูกนั้นจะบอกว่าเรา security ดีไหมผมเคยบอกว่า security สำคัญมาก เพราะว่าจังหวะที่โต้กลับเนี่ยเขามีความเร็วมาก อาเซเซาตัดบอลได้ไปด้วย speed ถ้าลูกนั้นถ้าเกิดว่าคิม ตัดฟาวเนี่ยเป็นใบแดงแน่นอนนะครับฉะนั้นเรายั้งไม่ได้เลย แล้วก็จังหวะจบเขาดีด้วยนะตองก็พยายามแล้ว แต่ว่าสิ่งที่จะเห็นได้ชัดเจนนะว่า หลังจากที่เรากลับมาจากสงกรานต์แล้ว เราไปเก็บตัว จะเห็นว่าพละกำลังแล้วก็การรวมใจที่เล่นทุกคนเป็นมืออาชีพมาก ไม่เคยท้อและไม่เคยที่จะ หมดกำลังใจที่จะต้องเอาประตูคืนให้ได้ แล้วเราก็ทำได้จริง ๆ โอกาสเราก็ถือว่าเยอะไหมก็มีโอกาสทั้งลูกมุยเองทั้ง ตังเองนะครับทั้งกิมเองนะครับหลาย ๆ ครั้งที่เรามีโอกาส แต่สุดท้ายเรารักษา3แต้มได้ ถือว่าเป็นสุดยอดนะครับงั้นวันนี้ ที่เคยบอกว่าขอให้แฟนคลับมันมาเยอะวันนี้ไม่ได้ขี้เหร่นะครับแฟนคลับก็ถือว่าเยอะมากนะครับเราก็ทุกคนเชียร์แบบอย่างสนุกนะครับทำให้เด็กมีกำลังใจมาก เชียงรายพยายามที่จะเอาประตูคืนนะครับ แต่ได้ยินเสียงเชียร์เมื่อไหร่นะครับเขาก็พยายามที่จะ เล่นเกมรับ นะครับ เราพยายามที่จะโต้เกือบได้หลายประตูเหมือนกันนะครับ
เกมหน้าเจอทีมที่พี่ยศเคยคุมด้วยสมุทรสงคราม วันนี้ก็ชนะแอร์ฟอร์สด้วย ก็น่าจะเป็นงานที่ยากพอสมควร เพราะเขาก็ต้องดิ้นรนในการหนีโซนตกชั้นด้วย
ครับเราจะไม่ ผ่อนคลายตัวเอง เราก็จะต้องทำงานหนัก ฝึกซ้อมปกติ เราจะกลับมา recovery แล้วก็ผู้เล่นที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสเนี่ยผมคิดว่าในแมตช์นี้คงได้มีโอกาส แต่ shape แล้วก็มาตรฐานของทีมเราคิดว่าไม่ต่ำแน่นอน เราก็ต้องเก็บ3แต้มให้ได้นะครับ เราจะรักษามาตรฐานตรงนี้นะครับ เก็บ3แต้มไปเรื่อยๆนะครับ อยู่หัวตารางให้นานที่สุดนะครับ ไปจนถึงหมดซีซั่นครับ